ไม่พอแล้วพอแล้วเพราะว่าแค่สองคนไม่ใช่เหรอ
สวัสดีค่ะโอ้โห
มาแม่คำใส
ฮะ
ผ่านแม่คำใสอีกแล้วเนาะ1,000 บาทเนาะ
เออ1,000 บาทพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็เรา
อุ
ผัดไป้เรื่อยๆกินไป
ย
สองวันที
เรื่อย
สองผัวเมียทำร้านทำก๋วยเตี๋ยวน่าจะอร่อยนะคะ
สองสามวันที ความจริงเขาไม่ได้มัดให้พองเนาะ
ๆโอ้
เส้นเขามัดแบบ
จุกไว้
แฟบๆหน่อยใช่ไหม
อ๋อ
พองเหรอ
ปูพองนะต้องเอาเต็มถุง
พองจะไม่สวย อุ้ย ปู่บอกอย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs>
กินฝีมือลูกชาย
เล่าให้ปู่ฟังว่าวันนี้นายช่างมาปรุงน้ำเอง
เออ
ใส่ค่ะใส่
เออ
ทำงานทำงาน
ทำงานทำงานโอ้ยผัวหยิบเมียแซว
โอ้ ย พ่อค้าชักช้า
ถือไม้เท้าอะไรนะไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะคะ
ได้
โอ้โหสนุกสนานกันนะคะวันสงกรานต์
เส้นลวกเลย ใส่อีกหน่อยนึง
พอแล้วเดี๋ยวอืด
ใส่อีกหน่อยนึงตัวเองดูแค่นี้จะขี้เหนียวทำไมกินโอ้โห
โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วตีกันแล้วปฏิทินพ่อค้ากับแม่ค้า
เนาะ
ใส่
เอา
ตีกันแล้ว
ไป
เยอะๆเลย
เออ
โอเคค่ะ
จ้า
บุฟเฟ่ถ้วยพิเศษเนาะ
<laughs>
ค่ะ
พิเศษพิเศษเอ้ยคืออยู่ไกล
เอาล้นๆเลยใช่ไหม
โอ้ถุงนี้ไม่ได้ใส่นี่เลยอ่ะ
<laughs>
ลืมใส่
โอ้ยทำให้คนแก่ก็อย่าลืม
ใส่หมูไม่ครบ
มือใหม่
หลาย
ลืมใส่นะฮะ ของอร่อย
ใส่อย่าลืมใส่ใจนะคะ
พี่ FC ที่มากินก๋วยเตี๋ยวจะเราก็จะวุ่นวายแบบนี้แหละค่ะ
อ่า
โอ้ ย
ก็สนุกสนานกันไปนะคะเนี่ยมีออเดอร์
โอ้ ยนี่ขนาดแค่5 ถุงนะจิโกนะ
เข้ารัวๆนะคะพรุ่งนี้ของป้าคำใส 1,000 บาทนะคะ
โอ้โหพรุ่งนี้อีก 1,000 บาท
เออ1,000 บาทนะคะ
โอ้โหคุณติ๊กกี้อีก
เนาะรัดกับน้ำเนาะ
1,000 บาท
เออ
โอ้โห
ต้องเอาลูกชิ้นกับหมูใส่ก่อน
FC เอ้ย
ลูกชิ้นกับหมูอีกอาแกะค่ะ
โอ้
อย่าเพิ่งแกะลูกชิ้นอีกหมูอีกยังไม่
ย
ป้าไทยบ้านก็รู้ก็โอ้โหยืน
ใส่เลย
ยืนเฉย
ไม่บอกเลยตั้งแต่มัดถุงแล้วอะ
<laughs>
ลูกชิ้นเราใส่ลงไปเลยให้มันสุกอะ
เดี๋ยว
ใส่ไปเลยให้มันสุก
ใจเย
ต้มเลยต้มใส่ทีเดียวแล้วก็
็นๆ ใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่เลย
เออ ใส่ไปเลย ปูพองตัวใหญ่หน่อยใส่ไป5 ลูก
โอ้ดู
แกให้หมดถุง
พรุ่งนี้มาใหม่เพราะว่าเอาไปซื้ออะไรก็ได้
ห้าถุงนี่ห้า
5 ถุงค่
เนาะ
มาถึงพิเศษ
ะ
ก็นั่นแหละห้าถุงพิเศษ
พิเศษค่ะพิเศษ
คนสำคัญ
พิเศษคนสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่
อะไรนะเนื้อ
เผื่อจะได้กินแต่ละครั้งอยู่ไกลแท้
เส้นก็พิเศษ
ค่ะ
ก็โอ้โหคนทำก็อลังการงานสร้างนะคะดูชิคชิคก๋วยเตี๋ยวนี่เหมือนเต้นเลยนะคะ
ถั่วงอกถั่วงอกเราหมดแล้วบอก ป้าที่บ้าน
ฮะ
ถั่วงอกเราหมดบอก
ยังเลยเลยกำลัง
มา
มา
ถุงพร้อม
อ้าวถุงที่หนึ่งแล้วนะคะ
นี่
อ้าวถุงที่สองจะนับให้เดี๋ยวลืมอีก
ครบแล้ว
ทำให้สวน่ะ
ครบแล้วค่ะแม่เดี๋ยวเติมอีกก่อน
อันนั้นไม่ต้องเอาออกอีกโก
อันไหนน้อย
เอากระเทียมใส่ไปเลยรอ
ถุง
ลูกชิ้น
ใส่เลยใช่ไหม
ไหนน้อยเติม
กี่ถุงแล้วลูกกี้5 ถุงแล้วไม่ใช่เหรอ
ครบละ
ห้าค่ะ อีกถุงนึงที่บอกมันน้อยไง
อ๋อ
เพิ่มให้เผื่อใครอยากพิเศษ
ว้า ก็พิเศษไปเลย
พิเศษค่ะพิเศษ
อ่า คือร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนี้แจกไม่อั้นนะคะ
ครับผมทำเองกินเองครับ
โอ้
เองพอ
ถ้างั้นก็ไม่สมซื่อนะคะ อันนี้สมซื่อเลย
ก็ไปยกมา
ยกอะไรครับ
ไอ้ลูกชิ้นกับหมู ลวกตรงนี้เลย
เห็นไหมคะ ยกมาเลยนะคะ
เอาลงในหม้อเลย
ลูกชิ้นลงในหม้อเลยลงใน
โอ้โห
ลง
เท
ถุงไหนครับพี่น้อย
เลย
ลงเลยจ้าแล้ว
เติมถุงไหน
พรุ่งนี้ไปจ่ายตลาดใหม่
เติมถุงไหนมา นี่
ปู่ก็ว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ใส่กระเทียมเจียวให้ เอ๊ะ ทำไมเนาะ คิดว่าสวแล้วลืมบ่
พิเศษถุงนี้นะคะ นี
เพราะว่า
โอ่้ถุงนี้พิเศษ
โอเค
อ้าว
นี่
มีสายโทรเข้ามาจองอีกแล้ว
โอ้เหรอ
นี่ ไม่
โอ้ยรีบรับด่วนรีบรับด่วน
ของป้าคำใสน่ะ คือแม่ เพชรสมรไสยพรบอกว่าชาวบ้านก็กินได้
ใส่ไปเลยใส่ลงหม้อไปเลย
นะคะ
ใส่นี่แหละจะใส่ทีเดียว
เออใส่เยอะๆเอ
แล้วก็มาแบ่งเอา
อ ไปอีกไปอีก
เออ <laughs> เหมือนชกมวยเลยนะคะ <laughs>
ลวก พี่ตุ๊กกี้
ค่ะ
ลวกในหม้อนั่นน่ะ
หม้อน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้ว
หม้อน้ำซุปใช่ไหม
เออ
โอเคค่ะ
นั่นแหละ
ไป
เออ
โอ
ค้วามจริงมันต้องเอาลูกชิ้นใส่ไปนะเนาะ
ยิ่งนัวเข้าไปใหญ่
ลูกชิ้นใส่ให้มันลอยขึ้นมาเลย
เขาบอกว่าใส่ไม่อร่อย
เหรอ
อืมต้องลวก
ไม่ก่อนเราจะทำเรารู้ว่าจะทำกี่ถุงเราก็ใส่ไปเลย
นั้นได้อยู่ได้อยู่ แบบนั้นได้
คู่นี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเนื้อหนังนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทองด้วย รวยน้ำใจด้วยนะคะ
เอาอีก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 
ปลูกของร้านจ้ะ อยากทานนะคะ
แต่ว่าไม่อ้วนนะคะแต่ว่าตุ้ยนุ้ยน่ารักนะคะ
เราใส่เยอะๆ
โอ้โห ทำอะไรก็น่ารักไปหมดนะคะ
มาค่ะ
ไปฝากตัวของยะพานะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดี
เอาถ้วยมาตัก ใส่ถ้วยแล้วก็คีบเอา
ถึงแล้วบอก สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ก็ค่อยได้สี่
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าว อย่าทะเลาะกันเด้อ เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้8 นาทีได้แม่ได้4 หนึ่งได้
ก็ไปนั่งหัวก็รับออเดอร์มานะคะก็ต้องกลับมาทำ
มา
นี่ตักใส่ถุง
เองด้วย
ตักเท่าๆกันนะคะ แบ่งให้เท่าๆกัน
โอ้ยระดับผมแล้วครับไม่มีคำว่าเท่า
<laughs> เหรอ ใครเอาก่อนนี่ได้เยอะใช่ไหม
ไม่ครับ
เท่ากัน
แล้วแต่ พ่อค้า
โอ้โห ตามใจพ่อค้าซะแล้วนี่
ตามใจคนทำ
เออ ตามใจคนทำ
ใส่ไปก่อน
ก็อย่าน้อยใจเด้อปู่พองเด้อ
อย่างละสี่
ไปนับแข่งกันแล้วคนไหนได้เยอะก็แบ่งคืนได้นะคะ
นี่
<laughs>
พ่อค้ามือใหม่จะ
พร้อม
เนี่ย
นี่
มือใหม่ใจถึงนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่
เอาไปห่อเครื่องปรุงห่อเครื่องปรุง
ใส่เท่าไหร่ก็ใส่ได้
เครื่องปรุงเอาอยู่เหรอ
เครื่องปรุงต้องห่อเลยยกไปทั้งพวงเลย
เอา เผื่อเขาอยากกินพริกกินอะไรไง
เนาะ
ไม่มีถุงเล็กใช่ไหมคะป้า
ไม่มียกไปเลยติ๊กกี้แล้วก็ไปทุกกี้ไปแล้วก็ให้เขาปรุงแล้วก็เอากลับขึ้นมา
เผื่อเพื่อนไม่กินตอนนี้ล่ะ
เนาะ
กินไปแล้วเขาก็กินเลยแหละ
อะไรก็ตักเอาเลย เพราะเราไม่มีถ้วยถุงเล็ก
เราไม่มีถุงเล็ก
ถุงใหญ่นี่แหละ
ใส่ถุงเลยบ่ใส่ไปเลยบ่
ฮะเอาใส่รวมกันไปเลยเหรอน้ำพริกน้ำปลาเหรอ
ไม่ น้ำตาลน่าจะมี
เออ
เอา
เอาเฉพาะ
เอาอย่างอื่น
แค่
เอาเฉพาะ
ลูก
อันนี้ไปก็พอ
พริกทอดกับน้ำส้ม
อาจจะใช่
นี่
ใส่ถุงไปเลย
เพราะว่าผงชูรสเขาก็ต้องม
ประมาณ
ี
น้ำตาลที่บ้านน่าจะม
นี้นะคะ
ไปตักน้ำไป
ี
ว้าวุ่นเลยนะคะ FC
ตักน้ำไปเดี๋ยวเขาใส่เครื่องปรุง
โอเคค่ะ เอาเฉพาะพริกทอดกับน้ำส้มคนละถุงนะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ใช่ทำแบบ
ครับผม
นะคะ
นั้นแหละ
ไปเขาก็ทำเอาเอง
ใช่ค่ะ เป็นวุ่นวายนะคะ8 นาทีไม่พอนะคะ
<laughs> ของแม่ได้หกได้หกแม่มาทีหลัง เหลืออีกสอง
8 นาทีไม่พอนะคะ
ถุงเล็กเราต้องซื้อถุงเล็กมาด้วย
เดี๋ยวเราไปเก็บเราก่อน
ช่วงเย็น ร้าน
คือกลับตะวันแท้
มันคึกคืน
แอน
น้ำส้มนี้เราขอไปเป็นอย่างนี้เลยนะ
โอ้โห
เทเลย นั่นแหละเทใส่หมดอ่ะป้าป้าเออ
โอ้จะกินหมดเลยเทใส่หมดนะ
หมดครับผม
แล้วเขาไม่จะรีบแบบนี้จ้ะป้าไทยบ้าน
นี่
โอ้โห ถึงใจเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยโทรหาเขาก่อน
มีเพลงด้วยนะจ๊ะ
เราค่อยสแกนดู
อันนี้เราก็จะมัดไปอย่างนี้เลย
<laughs>
สวยขยี้ใจ
นี่
เหลืองอลามเลยน้ำนี่
น้ำสีสวยมาก
น่าอร่อยมากเลย
เยอะ
เหลืออีกนาทีหนึ่งนะคะ
เอายาวๆเอายาวๆแม่10 นาที15 นาทีเข้าไปเลย
หนังยาง
เหรอเอา15เหรอ
มา
หนังยาง
เออเอาเยอะกว่าเพื่อนเลย
เรียงเรียงเดี๋ยวติดกันต้องติดกันอย่าแบบนี้
เขาว่าไงเขาไม่ถูกเขาไม่
เดี๋ยว
แบบนี้
เห็นเลยเขา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบนี้เดี๋ยวเขานี่
แค่นั้นแหละ
ไป
ป้าทำไมโทรหาเขา
นั่นก็ดีแหละ
นี่
เป็นวุ่นวายนะคะ
เนาะ
ไปโอนมาก็ไม่ให้ไม่รำเนาะ
ครับ
ไม่รำหรอกเขารำ
นี่เขาทำแบบนี้เลย
โอ้โห
โอ
โอ้โห
้ ไป
ไป
เล็กโอนกด
ได้อยู่ได้อยู่
ทำช้าๆหน่อยลูกเหลืออีกนาทีหนึ่ง
ไม่
ได้แล้วชุดหนึ่ง
อี
ได้แล้ว
ช้าๆ
จะโอนแล้ว
ชุดหนึ่งนะคะได้แล้วชุดหนึ่งนะคะ
ครับผม
จะโอนแล้วส่งสลิป
ก็จะเป็นชุดแบบนี้นะฮะ
จ้า
นี่ไง
ให้
โอ้สวยเลย
จ้ะ เออ
ได้ไหมได้ไหมแม่
อุ้ยนี่แหละ
ผ่านผ่านผ่าน
ไม่ได้นะ
ผ่านมืออาชีพเลยแหละอย่างนี้น่ะ เหลียวเห็นยกให้ก็โอ้อร่อยแล้ว
อะไรเขียนอะไรให้
<laughs>
สอง
ยา
เอาใจ
ค่ะ
ใส่ด้วยนะคะ
ไม่ได้เขียนนะ
ถึงน่าอร่อยอย่างนี้
ย่า อาชี
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ป้าเล็กเขียนนะ
ฝีมือล้วนๆนะคะอุ้ย8 นาทีแล้วลูก <laughs>
โอ้ยเอา10เลย ของผมยังจะครึ่งชั่วโมงแล้วนั่นน่ะ
เหรอ โอ้8 นาทีแล้วนะคะ ได้กี่อันแล้วลูก
นี่ สองแล้วครับ
โอ้ได้2แล้วนะคะ 2แล้ว
สองชุดละ
เก็บกลับมานั่นแหละค่อยลงให้เขา
ทั้งหมด5 ถุงค่ะรับออเดอร์มา5 ถุง
5 ถุงนะคะ
เพราะว่าเขาแค่ลงรีบไง
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เอาถ้วยไปด้วยไหมแม่
เขาไม่รีบ
ถ้วยใส่ถุงไปไหม
โอ้ยเขามีถ้วยเขามีถ้วยไม่ต้องเอาไป
มีถ้วยอยู่ โอ้ร้อนร้อน
1 โอ้ยร้อน2โอ้ยร้อนร้อนร้อนจับหู <laughs>
3
ที่3แล้วนะคะ FC
แม่ถ่ายดูจอด้วยไม่เห็นหัวที่โกเลยบางทีก็เห็นบางทีก็ไม่เห็น
โอ้อันนี้เห็นหมดนะคะ คู่นี้เห็นหมด เขาว่าอะไรนะคะ
ไม่ ก็หนูเตี้ยไงที่กัวสูงก็เอาถ้าหนูได้เห็นเต็มตัวที่กัวได้ครึ่ง
อันนี้เต็มหมดนะคะเต็มหมด
เราลบไม่ได้หนังที่อันนั้นมัน
เอาชุดที่เท่าไหร่ละ 3เหลืออีก2นะคะ
สาม
FC
ไม่หมดนะครับ
ลุ้นนะคะลุ้นนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวสมพรปากนะคะ อร่อยมากเลย ใครได้กินก็สมพรปากจริงๆนะคะ อร่อยน่ากินนะคะ ซดเข้าไปแล้วโอ้โห กินแล้วกินอีก อย่างป้าคำใสนี่สงสัยน้ำหนักมันจะขึ้นแล้วนะคะ ก็ไปชั่งดูแต่ก่อนนะ65เดี๋ยวนี้67แล้วนะคะ
2 กิโลเลย
ขึ้น2 กิโล ถ้าไปกินพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้กินเพราะว่ากินเจ พรุ่งนี้กินอีก เดี๋ยวจะขึ้นอีกกิโลหนึ่งก็โอ้โห น่าคิดเหมือนกันนะคะ
เอ๊ครบแล้ว
กี่ถุงแล้วลูก กี่ถุงแล้ว
ครบแล้วโอ้ถุงนี้พิเศษเลย
ครบแล้วนะคะ
ถุง
โอ้
เยอะมาก
เอาให้ปูพองเด้ออันพิเศษนะ
ครับผม
โอ้ ได้เลยนะคะ ก็10พอดีนะคะ คลิปนี้ก็ฝากดูคลิปย้อนหลังด้วย ฝากดูโฆษณาด้วย แล้วก็ ไปดูคลิปของคนทำด้วยนะคะ
ขอบคุณครับผม
ทำด้วยใจ ไปด้วยใจ ทำด้วยบุญนะคะ ขอให้
5 ถุงครบ
5 ถุง
5 ถุงครบแล้วคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม
เอ วันนี้ออเดอร์เรารับมาทั้งหมด 5 ถุงนะคะไปเยี่ยมค่ะบาย
ขอบคุณล่วงหน้านะคะ